กระทรวงศึกษาธิการจัดพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของสพฐ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณสนามหญ้ากระทรวงศึกษาธิการโดยมีนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้เกียรติเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนางกนกวรรณวิลาวัณย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมในพิธี เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ